สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ โอ้ วันนี้นะฮะ ก็ตื่นสายหน่อยนะฮะ FC นะ เนื่องจากไม่สบายเนาะ พี่น้อง ก็เมื่อคืนก็ทานยา ทานยาเสร็จนะ ก็เข้านอนนะฮะ FC <coughs> วันนี้ก็ยังเจ็บๆ อยู่ นะ มองไปเหมือนหิมะเลยนะฮะ FC เนาะ เหมือนหิมะตกเลยนะฮะ FC นี่คือดอกหญ้าคอมมิวนิสต์นะฮะ FC ทุกท่าน นะ เช้านี้ พี่น้องของเราก็ทยอยตื่นเนาะ บรรยากาศมันหนาวนะฮะ วันนี้เนาะ <coughs> หนาวหนาวนะฮะ วันนี้ก็เช่นเคยนะฮะ ในโพธินะ ตื่นก่อนเพื่อนเลยนะครับ FC นะ ก็ <coughs> ส่วนกัปตันน้ำซิ่งนะ ก็ยังไม่ตื่นนะฮะ <coughs> เต็นท์เปียกไหม
เปียก
ย้ายไหม
ย้ายไปไหน
ย้ายนี่เนี่ย เข้าไปกลางด้านใน
โอ้ เต็นท์มันทะลุเนาะ
เยอะแต่เต็นท์ขนาดนั่งขี้อยู่ในห้องน้ำยังปักปักใส่
เออ
ใช่ หยดใส่หัวตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่
หาสังกะสีหนาบ่
<laughs> มันหมอกเนาะ มันเย็นมันก็ทะลุอยู่
มันเย็น
ใช่
นะ เย็นมากนะครับ FC วันนี้เราก็น่าจะได้มุงหลังคานะฮะ ก็ไปเรื่อยๆ นะฮะ FC นะ เราเหนื่อยเราก็หยุดเนาะ วันไหนเราขี้เกียจเราก็ไม่ไปทำนะฮะ ฮะ
เหนื่อย
คือว่าซั่น
เหนื่อยก็พอ เราไม่มีวันขี้เกียจ
อ๋อ ไม่มีวันขี้เกียจว่ะ
ใช่
อ๋อ จ้ะ ไม่มีวันขี้เกียจเนาะ มีแค่วันเหนื่อยเนาะ
ไอเดียทันได้ตื่น ไอเดีย
ไอเดียก็ โอ้โห วันนี้ไอเดียเนาะ มานอนด้วย แม่มาต่อยถึงอะ ลูกไปนอนในห้อง โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว พี่คิงก็บ่ได้
มันยังพี่คิงบ่ได้
มันแน่น <laughs> มันแหย่กันได้เนาะ ตีงคิงก็บ่ได้ นะพี่น้อง FC ก็ ยังไง วันนี้เดี๋ยวเรารอลุ้นเนาะ น้องชายแม่มาต่อยนะก็จะไป ใส่มอง ใส่ใจได้แค่มอง
พยายามมาหรือว่าเพิ่งจะไปใส่วันนี้
จะไปใส่วันนี้แหละ
อ๋อ
ไอเดียตื่นแล้วนะฮะ เป็นเรื่องไอเดีย อะไรเจ็บแห้งเป็นอะไรไอเดีย ดูสิมันเด้อ เปะ มา วันนี้เดี๋ยวถ้า เราไม่พูดไปก่อนเนาะ
น้อยเก็บไว้ก่อน
เราไม่พูดไปไม่พูดไปก่อน เก็บไว้นะฮะ ไอเดียไปเด้อนอนแสบอยู่บ่ เออมานอนเงี้ย
อะไรเมื่อคืน
หมามันเห่าเห็นผีด้วย ไม่แน่ใจ น่าจะเห็นนะ
หมาหอนจนโอ้ยเนาะ
ใช่ผมจะได้คลิปหนึ่งอ่ะ
<laughs>
ช่างพงไอแฮมซะก่อนไม่งั้นนี่ได้มีสองคลิปใช
บ่ เออ
่
<laughs>
ไม่น่าเลยช่างพง กะว่าจะเอาสัก8 นาทีคลิปละ8 นาที
มันหลากหลายเห็นเนาะ หานอนเลย เป็นไงปวดฟันหายยัง
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูทุ่งหมอกนะฮะ ทุ่งหิมะนะฮะ FC เมืองเซียวหิมะตกนี่
หัวข้างแล้วมีแต่หิมะ
นะ เออมีแต่หิมะ
หมอกลงหัวแบบนี้
เนี่ย
เนื้อน่ะบ่แม่นหมอกนะเต็มอยู่นะ
หมอกลงโอ้โหแบบว่า เต็นท์นี่เปียกเลยนะฮะ FC อ่ะ เต็นท์นี่เปียกเลยนะครับ โอเคเนาะเช้านี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ สีสหาย สายลุย นะฮะ FC สีสหายบวกสายลุยนะฮะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ